OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเปิดฟรีนะครับผมโคพาเมอร์นะโคพาเมอร์อยู่ไหน เดี๋ยวนะ เฮ้ย พวกนี้ยังอยู่เหรอ หกวัน ไว้ก่อน ดองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด โคพาเมอร์นะครับผม เวอร์ชันนี้ เก้าเจ็ด เป็นกลางรุก ถือว่าน่าโดนอยู่นะ น่าโดนอยู่นะ โจนาธานเดวิดนะครับผม ก็น่าโดนนะของฟรีนะครับผม มา ชุดนี้ ชุดนี้ ตัว booster ถือว่าเจ๋มอยู่นะ ตัว booster ถือว่าเจ๋มอยู่นะ นะฮะ ไป มา ลุยของฟรีดอกแรกนะ ของฟรีดอกแรกจะได้ไหม จะได้ใครก็ไม่รู้ อือหือ แสงไฟจ้าซะเหลือเกิน นะฮะ ใคร เอ๊ะ อาร์เซนอลเหรอ เอ้ย ได้ดิตัว booster นะครับผม แบ็คขวาอาร์เซนอลนะ โอเค แบ็คขวาอาร์เซนอล ได้อยู่ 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 นะ ตัว booster ตัว booster นะ เชื่ออนาคตอะเดี๋ยวมันก็มี boost คู่สำหรับฟีเจอร์เขียว เดี๋ยวก็มีนะครับผม โอเค ไปต่อ ไอ ดี ที่สองนะครับผมไปฮะ มา ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สองนะ รับของก่อน โอเค บรูโน่ นะฮะ ไอ ดี ที่สอง บรูโน่ก็เก้านะ นะสำหรับบรูโน่ จะพูดโดลิกอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเก้าเก้าหมดเลยมั้งผมว่า นะ มีอะไรเปิดฟรีอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาดิ เอาชุดนี้ก่อน เอาชุดนี้ก่อน นะ epic สวยใคร ใครกองหลังอาร์เซนอลชื่ออะไรวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ใคร epic แน่ๆ อาร์เซนอลเขาไม่รู้ชื่ออ่ะ ผมไม่รู้ชื่อ สวย นะครับผม โอเค จากเปิดฟีเจอร์เขียวมาได้ epic กว่า <laughs> epic จาก daily game นะ ผมดองไว้ ดองไว้เมื่อสองสามวันที่แล้วไม่ได้เปิดนะครับผม อือหือ สวยนะครับผม Tony Adams เหรอ นะ Tony Adams เหรอใช่นะ สวยนะครับผม เฮ้ย epic ว่ะ epic ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยกูนะเปลี่ยนจากฟีเจอร์เขียวเป็น epic ไหมเนี่ย นะครับผม เปลี่ยนจากฟีเจอร์เขียวเป็น epic ไหมเนี่ย นะฮะ อือหือ แหมแหมโอเค เอาไงดีวะ คลิปนี้จากจะเปิดฟีเจอร์เขียวนะ มาโดน epic อือหือ เอาไงดี เอาไงดี epic ก็อยากโดน ก็อยากอัพเหมือนกัน เอาไงดี นะฮะ เอาไงดีกองหลัง ร้อยสองนะ เหมือนที่ผมเจอมาร้อยสอง นะ น่าจะร้อยสองน่าจะร้อยสอง auto stat กองหลังโอ้โหเทเดลิกได้เลยอะ เทเดลิกได้อะนะฮะ epic ฟรีนะครับผม epic ฟรี นะฮะ เอาไงดี มาเล่น epic ดีกว่ามั้ง ไปนะครับผมเล่น epic ดีกว่าเกมนี้คลิปนี้นะ feature เขียวไปก่อน แล้วอยากกะจะเปิด feature เขียวหาโคพาเมอร์ซะหน่อยแม่ เอาดิ มา มา อัพเลเวล สุดท้ายมาจบที่ epic นะครับผม epic จาก daily game นะครับผมโทนี่ Tony Adams ปะ นะครับผม ใช่ไหมอ่านถูกไหมหรือว่าชื่ออื่นเดี๋ยวดูก่อน โอเค Tony Adams นะครับผม แม่ จากเปิด feature เขียวมาได้ epic นะ เอาดิเล่น epic ดิ นะครับผม auto ไหม auto ไปก่อน เช็คสูตรเช็คสูตร ตามนี้ปะวะ ตามนี้ปะวะ สี่สี่แปดแปด สี่สี่แปดห้าโอเค นะครับผม โอเคหุยได้ได้ได้ แต่ตัวใส่ boost เสริมเนี่ย ผมมีปะวะร้อยหนึ่ง ต้องใส่ boost เสริมหรือว่าสุ่มไปก่อน หรือว่าสุ่ม ตัว boost เสริมผมน่าจะไม่มีไปดีนี้ โอ้ศูนย์เลยอะ ลองสุ่มดูดิ เผื่อได้ ถ้าได้ shutdown เนี่ย ใครอะอะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือ กระโดดแข็งแกร่ง balance stamina เหมือนจะได้นะ ร้อยสองว่ะ ขึ้นนะแต่ เดี๋ยวดูก่อน ขึ้นนะแต่ อืม เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันขึ้นร้อยสองอยู่นะ แต่ก็ ยังไม่ใช่ตัวที่ผม อยากได้นะ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แต่มันก็โอเคนะ แต่ถ้าแต่ถ้าได้ ได้ตัว shutdown ก็จะดีกว่านะ ก็จะดีกว่า นะครับผม ก็จะดีกว่า เดี๋ยวนะ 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 อืม ลองอีกที ลองอีกที ถ้าไม่ได้ต้องไปลงปกติ อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ball control จบ โอ้โห คนละโยกกันเลย คนละโยกเลยครับผม cross อะไรสักอย่างอ่าสวยดี <laughs> ไม่ต้องเสียหนึ่งร้อย ไอซีเล็กนะครับผมซูมเอาก็ได้นะ สวย นี่แหละที่ต้องการนะครับผม นี่แหละที่ต้องการร้อยสอง stat ตึงๆเลยนะ นะ stat ตึงๆอ่ะ The Destroyer ด้วย นะครับผม แหม stat ดีจัด นะแน่นๆนะครับผม แน่นๆมีแข็งแกร่ง โอเค นะคลิปนี้จากฟีเจอร์เขียวมันเป็นอ่าเปิดฟรีแล้วก็อัพค่าพลังใส่ booster เอ่อ Tony Adams daily game นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฟีเจอร์เขียวค่อยคลิปหน้านะฮะ ฟีเจอร์เขียวค่อยคลิปหน้านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.